อุ้ย
สวัสดีทุกคน วันนี้มารีวิวตู้ เอ ที เอ็ม สำหรับให้เด็กเก็บออมเงินกันค่ะ ตู้นี้ต้องใส่ถ่านด้วยนะคะ ใส่ถ่านเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ปิดฝาแล้วก็ไขน็อตให้แน่นค่ะ
อืม
ตู้นี้สามารถใส่ได้ทั้งแบงค์และเหรียญนะคะ โดยแบงค์นะคะ เครื่องจะดูดเข้าไปเองอัตโนมัติ และก็มีเสียงและมีไฟค่ะ ช่องนี้จะใส่ได้แค่แบงค์เท่านั้นนะคะ เหรียญจะใส่ด้านบนของตู้ค่ะ
แล้วเวลาเราจะเปิด เปิดเอ่อ เอ ที เอ็ม Bank นี่นะคะ เราก็ต้องใส่รหัสสี่หลักนะคะ โดยที่เขาจะเซตมาให้ก็คือรหัสศูนย์สี่ตัวนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ลองเปิดกันดูค่ะ ว่า
เครื่องนี้สามารถเปลี่ยน password ได้นะคะ โดยการกดดอกจันตามด้วยรหัสผ่านสี่ตัวที่เราต้องการเปลี่ยนและกดสี่เหลี่ยมค่ะ จากนั้นก็ปิดตู้ได้ แค่นี้ก็คือเป็นการเปลี่ยน password เรียบร้อยค่ะ เด็กๆชอบมากเลยค่ะลูกสาวชอบมากเลย
ค่ะ หนึ่งอ่ะสอง
สามารถกดและเปิดตู้เองได้
สาม สี่
รู้จักออมเงินทุกๆวันเลยค่ะ
อ่ะ เอานิ้วโป้งไปโดน ได้ไหมคะ
ถ้าออมเงินไว้แล้วตอน้เปิดต้องระวังนะคะ
เย
ไม่นั้นจะเจอแบบนี้ค่ะ
อุ้ย
สนใจกดดูตะกร้าได้เลยนะคะ จะมีสองสีให้เลือกด้วยกันค่ะ จะมีสีเขียวแล้วก็สีชมพู มาฝึกให้เด็กๆรู้จักการออมเงินกันนะคะ